แน่นอนครับนี่คือตอนต่อของเรื่องโดยยังคงสไตล์เดิม และยังไม่จบเรื่องตามที่คุณต้องการ พบอดีตภรรยาขายสลากกินแบ่งสามีร้องไห้จนหมดตัวเมื่อรู้ความจริงหลังจาก 16 ปี เนื้อเรื่องต่อโดยไม่ตัดอารมณ์ไม่จบเรื่อง และไม่มีคำย่อผิดรูปแบบ ลมอ่อนพัดผ่านซอกตึก พาเสียงผู้คนในตลาดให้ดังแว่วเข้าหู ชายวัยกลางคนหยุดเดินกลางทาง หัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ เขาค่อยๆหันหน้าไปตามเสียงเรียกขาย แสงแดดบ่ายส่องกระทบแผงสลากที่วางเรียงเป็นระเบียบ สีของสลากสะท้อนเข้าตา ก่อนสายตาของเขาจะหยุดจับจ้องไปที่ใบหน้าใครคนหนึ่ง ใบหน้านั้นคุ้นอย่างประหลาด รอยยิ้มที่เคยเห็นทุกเช้าเมื่อ 16 ปีก่อน สายตาที่เคยอ่อนโยน ตอนนี้กลับแข็งกร้าวและเหนื่อยล้าอย่างน่าสงสาร เขาก้าวขาไม่ออก อากาศรอบตัวเหมือนหนาวขึ้นทันที ฝ่ามือเริ่มชื้นไปด้วยเหงื่อ เสียงหัวใจดังจนเหมือนจะดังออกมานอกอบ หญิงขายสลากเงยหน้าขึ้น สายตาของทั้งสองประสานกัน ดวงตาของเธอเบิกกว้างเล็กน้อย แต่ทันทีนั้นเธอกลับปรับสีหน้าให้เรียบสนิทเหมือนไม่รู้จักเขา ความรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอกแล่นเข้ามา เขาพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งผาก กลิ่นคาวเหล็กจากเหรียญในมือเธอลอยตามลมมาแตะจมูกเขา เขาก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังขึ้นอย่างชัดเจน ผู้คนในตลาดเดินสวนไป แต่ทุกอย่างรอบตัวเขากลับเงียบสนิทในความรู้สึก เธอก้มหน้าลง เหมือนพยายามหลบสายตา มือที่สั่นเล็กน้อยกำลังจัดสลากใบใหม่ขึ้นวาง แต่ชายคนนั้นมองเห็นชัดเจนว่าปลายตาเธอสั่นระริก ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ เสียงของเขาเบาและสั่น เหมือนเป็นคำถามที่ค้างคาในใจมาตลอดหลายปี หญิงคนนั้นไม่ตอบ ลมหายใจของเธอแรงขึ้น ราวกับกำลังแบกรับบางอย่างที่หนักเหลือเกิน เขายื่นมือไปแตะขอบแผงสลาก ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ความทรงจำเก่าไหลทะลักกลับมาจนแทบหายใจไม่ทัน แต่ทันใดนั้นเอง เธอกลับพูดออกมาช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินจากเธอมาก่อน เสียงที่เต็มไปด้วยความลับ และความเจ็บปวดที่ซ่อนมานานเกินไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันมากกว่านี้ เสียงนั้นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทันที เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ความกลัวบางอย่างที่ไม่เข้าใจแล่นขึ้นมาบีบคอ อากาศรอบตัวหนาแน่น จนหายใจแทบไม่ออก เธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาที่เคยอ่อนโยนกลับเต็มไปด้วยแผลลึก ราวกับแบกบางสิ่งไว้จนเกือบพังทั้งร่างกายและหัวใจ และก่อนที่เขาจะเอ่ยคำถามต่อ เธอก็พูดประโยคที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ประโยคที่ทำให้ขาของเขาแทบทรุดลงตรงหน้าตลาดที่แออัด ความจริงที่เธอตามหา มันไม่ใช่สิ่งที่เธออยากรู้เลยแม้แต่นิดเดียว เสียงขายสลากรอบข้างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่สำหรับเขา โลกทั้งใบเหมือนกำลังแตกออกตรงหน้า ต้องการให้ผมเขียนต่อไหมครับ แน่นอนครับผมจะเขียนต่อจากประโยคสุดท้ายทันที สไตล์เดิม ยาว ไม่จบเรื่อง ไม่มีคำย่อผิดรูปแบบ มีบรรทัดเว้นเพื่อใช้อ่านพากย์เสียงได้ชัดเจน เสียงของเธอก้องอยู่ในหัวเขา เหมือนเป็นเสียงสะท้อนจากหลุมลึกที่ไม่มีทางมองเห็นก้นบึ้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ ขาเริ่มอ่อนเหมือนกำลังจะทรุดลงกับพื้น เขามองหน้าเธออย่างไม่เข้าใจ ริมฝีปากพยายามขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา เพราะความหวาดหวั่นบางอย่างกำลังกลืนกินสติทั้งหมดของเขา เธอยังคงนั่งนิ่ง ปลายนิ้วแตะสลากเบาๆ เหมือนใช้ความสงบปกปิดพายุในดวงตา ลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง พาให้แผงสลากกระพือเสียงกรอบแกรบในจังหวะไม่สม่ำเสมอ เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ก่อนสูดลมหายใจลึก พยายามตั้งสติ แล้วถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสั่นไหว เธอหายไปเพราะอะไร อะไรที่ทำให้เธอไม่กลับบ้านอีกเลยตลอด 16 ปี คำถามนั้นลอยค้างในอากาศ แต่หญิงขายสลากกลับไม่ตอบในทันที มือของเธอหยุดนิ่ง สายตาหลุบลงต่ำ เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะเปิดแผลที่ฝังไว้ลึกเพียงใด เสียงผู้คนรอบข้างยังคงดัง แต่สำหรับเขา ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง เหมือนความจริงกำลังเตรียมจะถาโถมเข้ามาแบบไม่มีทางตั้งรับ เธอเงยหน้าช้าๆ ลมหายใจหนัก แววตาเต็มไปด้วยความล้า เธอมองเขาเหมือนคนที่กำลังมองอดีต ซึ่งอยากลืมแต่ไม่เคยลืมได้เลย วันที่ฉันจากไป ฉันไม่ได้เลือกด้วยตัวเอง คำพูดนั้นทำให้เขาขมวดคิ้วทันที ความหนาววาบแล่นผ่านแผ่นหลัง หัวใจเต้นรัวด้วยความสับสน เธอพูดต่อ ด้วยเสียงที่เบาจนแทบฟังไม่ชัด แต่ฟังออกจากความสั่นสะท้านในคำแต่ละคำ ฉันถูกบังคับ และฉันหนีไม่ทัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนฉันไม่มีโอกาสบอกใคร เขาหยุดหายใจไปเพียงชั่ววินาที ภาพความทรงจำเกี่ยวกับเธอ ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งคืนที่ใช้กอดกัน ทั้งคำสัญญาที่เคยให้กัน ไหลย้อนกลับมาเหมือนหนังที่เล่นซ้ำแบบไม่หยุด เขาก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เสียงสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอหมายความว่าอะไร ใครบังคับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หญิงคนนั้นหลับตาแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดในอดีต ลมหายใจสะดุด มือกำสลากจนกระดาษเริ่มยับเล็กน้อย ฉันพยายามจะลืม แต่ทุกคืนมันกลับมาเสมอ ฉันไม่เคยมีวันไหนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบ เสียงของเธอสั่น จนผู้ฟังรู้สึกได้ถึงความหนักของความทรงจำที่ตามหลอกหลอน เขายื่นมือออกไป เหมือนอยากให้เธอรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้ แต่เธอขยับตัวเล็กน้อย เหมือนลังเล เหมือนไม่แน่ใจว่าจะให้เขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความจริงนี้หรือไม่ ลมพัดแรงขึ้น พาเอาผงฝุ่นปลิวเข้าตาเขาทำให้เขาปิดตาเพียงเสี้ยววินาที ทว่าเมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขากลับเห็นประกายในดวงตาเธอ ประกายที่เต็มไปด้วยความกลัวลึก ไม่ใช่ความกลัวเขา แต่เป็นความกลัวบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเขา เธอเบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับกำลังเห็นเงาของสิ่งที่เธอหนีมาตลอด 16 ปี เธอพูดออกมาเบามาก แต่ชัดเจนจนเลือดในกายเขาเย็นเฉียบทันที เขามาตามฉันอีกแล้ว เขาขนลุกซู่ กล้ามเนื้อเกร็ง และทันทีที่เขาหันกลับไป เงาร่างสูงใหญ่คนหนึ่งก็ยืนอยู่ไม่ไกล สายตาคมดั่งมีด จ้องมาที่ทั้งสองราวกับรู้ทุกอย่าง หญิงคนนั้นตัวสั่น มือกำสลากแน่นจนยับทุกใบ เขาก้าวถอยหลังสองก้าว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงลมหายใจหนักของชายแปลกหน้าดังชัด และบรรยากาศรอบตลาดพลิกกลายเป็นความกดดันหนักอึ้ง เหมือนอากาศถูกบีบจนแทบขาด ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าหนัก ช้า แต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ดีว่าเหยื่อของเขาไม่มีทางหนีไปไหนได้อีก เธอกระซิบเบาๆ ด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความ ถ้าเขาเจอฉัน ทุกอย่างจะพังหมด ทั้งชีวิตเธอ และชีวิตฉัน ต้องการให้ผมเขียนต่ออีกยาวๆไหมครับ แน่นอนครับผมจะเขียนต่อจากประโยคสุดท้ายทันที สไตล์เดิม ยาว ไม่จบ คงบรรยากาศระทึกเหมือนเดิม ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังหนัก เหมือนค้อนทุบลงกลางอกของทั้งคู่ เขาเองก็เริ่มหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บเหมือนมีมือมาบีบ ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ปลายนิ้วสั่น ขณะที่ดวงตาจับจ้องชายร่างสูงด้วยความหวาดระแวงลึก หญิงขายสลากถอยหลังจนแผงสลากอยู่ด้านหลัง แผงไม้เก่าๆสั่นเล็กน้อย ใบสลากปลิวกระจายเหมือนฝูงนกตกใจ แต่เธอไม่แม้แต่จะมอง เพราะสายตาของเธอตรึงอยู่ที่ชายคนนั้นเพียงคนเดียว บรรยากาศในตลาดเหมือนหยุดนิ่ง เสียงผู้คนเบาบางลงจนแทบไม่ได้ยิน เหมือนโลกทั้งใบกำลังให้ความสนใจแค่จุดเดียว จุดที่มีความลับอันหนักอึ้งกำลังจะถูกเปิดเผย ชายร่างสูงหยุดยืนตรงหน้าทั้งสอง เงาของเขาทาบลงบนร่างเธอ จนเธอต้องกอดตัวเองแน่น เหมือนเด็กที่กลัวความมืด เขาเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ ชา เหมือนคนที่รู้ดีว่าทุกคำของเขาสามารถทำให้ใครสั่นสะเทือนได้ เธอคิดว่าหนีไปนานเท่าไหร่ก็จะปลอดภัยหรือ คำถามนั้นเหมือนมีดแทงกลางอกเธอ ดวงตาเธอสั่นระริก ริมฝีปากซีด ลมหายใจติดขัดราวกับมีอะไรกดทับหน้าอก ชายเจ้าของแผงสลากหันไปมองเขา น้ำลายติดคอ กลืนไม่ลง รู้สึกหนาวจนแขนขนลุกทั้งแผง เขาถามเสียงสั่น ทั้งที่พยายามให้มั่นคงที่สุด คุณเป็นใคร ทำไมถึงตามเธอ ชายร่างสูงหันมามองเขาช้าๆ สายตาคมกริบเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ แววตานั้นเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย ความลับ และบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ คนที่ควรจะหายไปจากเรื่องนี้ คือเธอ ไม่ใช่ฉัน คำพูดนั้นทำให้เขาก้าวถอยหลัง กระดูกสันหลังเย็นเฉียบ เหมือนมีลมหนาวพัดผ่านทะลุร่าง หญิงคนนั้นรีบยื่นมือมาจับแขนเขาไว้ ปลายนิ้วเธอเย็นจนสะดุ้ง แรงที่บีบแขนเขาสั่น เต็มไปด้วยความกลัวแท้จริง เธอกระซิบ เสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความเร่งร้อน อย่าตอบเขา อย่ามองตาเขานานเกินไป เขาไม่ใช่คนธรรมดาแบบที่เธอคิด ชายร่างสูงหัวเราะแผ่ว เสียงหัวเราะที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย เหมือนเสียงของคนที่เคยทำเรื่องเลวร้ายมาเป็นร้อยครั้ง และยังสามารถทำได้อีกโดยไม่ลังเล เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ จนระยะห่างแทบไม่เหลือ เธอถอยไม่ได้ แผงสลากขวางอยู่ด้านหลัง ฉันเตือนเธอหลายครั้ง แต่เธอก็ยังกล้าหนี กล้าหายไปจากฉันแบบนั้น เธอกัดริมฝีปากแน่น ดวงตาแดง น้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เพราะฉันไม่มีทางเลือก เพราะฉันต้องทำแบบนั้นเพื่อชีวิตตัวเอง และเพื่อชีวิตคนอีกคนที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง ชายเจ้าของแผงสลากรู้ทันทีว่าคนอีกคน คือเขาเอง ความจริงที่เธอปกปิดไว้ 16 ปี เริ่มชัดขึ้นทีละน้อย เหมือนม่านที่ถูกดึงออก แต่ชายร่างสูงกลับยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเลย ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและอำนาจมืด เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้ทุกอย่างง่ายแบบนั้นหรือ บรรยากาศรอบตัวหนักจนเหมือนอากาศหยุดหมุน เขามองหญิงคนนั้นด้วยความตกใจ เธอหลบสายตา เหมือนรู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดโปงแบบไม่อาจหยุดได้ ชายร่างสูงยื่นมือเข้าไปหยิบสลากหนึ่งใบจากแผง ปลายนิ้วเขาหยาบและมีรอยแผล รอยแผลที่ดูเหมือนเกิดจากการต่อสู้มาไม่น้อย เขาพลิกสลากในมือ มองตัวเลขช้าๆ ก่อนพูดประโยคที่ทำให้เลือดของทั้งสองเย็นจนชา ถ้าเธอไม่กลับไปกับฉันวันนี้ ฉันจะเริ่มจากเขาก่อน หญิงคนนั้นร้องอึก น้ำตาไหลพราก มือเธอสั่นหนัก ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่บีบหัวใจจนแทบขาด เธอจับแขนเขาแน่นขึ้น สายตาเต็มไปด้วยการวิงวอน และความที่ฝังลึกมานานหลายปี อย่า ได้โปรดอย่าทำอะไรเขา เขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย แต่ชายร่างสูงกลับยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาไร้แววเมตตา มีแต่ความอันตรายที่ทำให้คนมองขาสั่น เขาก้มหน้ามาใกล้ กระซิบเบาๆ เขาเกี่ยว เพราะเธอทำให้เขาเกี่ยว ตั้งแต่วันที่เธอหนีไปกับความลับนั้นแล้ว หญิงคนนั้นสะอึก ชายเจ้าของแผงหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก และก่อนที่เธอจะห้าม ชายร่างสูงก็พูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงทันที เขายังไม่รู้ใช่ไหม ว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เธอทิ้งไว้เมื่อ 16 ปีก่อน ประโยคนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางตลาด เขายืนนิ่ง เหมือนร่างไร้แรง ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจขาดห่วง หญิงคนนั้นรีบส่ายหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด อย่าพูด ได้โปรดอย่าพูดตรงนี้ แต่ชายร่างสูงกลับจ้องลึก และพูดช้าๆ ราวกับตั้งใจให้ทุกคำแทงใจของเขาอย่างจัง ลูกของเธอ ยังมีชีวิตอยู่ ต้องการให้ผมเขียนต่ออีกยาวๆไหมครับ แน่นอนครับ ผมจะเขียนต่อจากประโยคสุดท้ายทันที เนื้อเรื่องเข้มข้น ยาว ไม่จบ ยังคงสไตล์เดิมสำหรับการพากย์หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่ววินาที ดวงตาเบิกกว้าง เสียงรอบข้างหายไปหมด เหมือนโลกทั้งใบปิดสนิท เหลือเพียงเสียงประโยคสุดท้ายของชายร่างใหญ่สะท้อนซ้ำในหัว ลูกของเธอ ยังมีชีวิตอยู่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดผ่านสติ ฝังลึกจนเจ็บแปลบในอก เขาหายใจไม่ออก แรงที่ขาเหมือนถูกดึงหายไป หัวหมุนจนโลกเอียง หญิงคนนั้นรีบดึงแขนเขาไว้ กลัวว่าเขาจะล้มลงตรงนั้น น้ำตาไหลไม่หยุด สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ เขาหันไปมองเธอ ดวงตาสั่นไหว เสียงแตกพร่า เหมือนคนกำลังจะร้องไห้ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายความว่าอย่างไร ลูกไหน เธอพูดถึงใคร ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย เธอส่ายหน้า หอบหายใจ เหมือนคำแต่ละคำหนักเกินกว่าจะพูดออกมา ฉันไม่อยากให้เธอรู้ตอนนี้ มันยังไม่ปลอดภัย ยังมีคนตามล่าฉัน และถ้าเขารู้ว่าเธอรู้ความจริง เขาจะไม่ปล่อยเธอไปเด็ดขาด ชายร่างใหญ่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย็นจนหนาวเข้ากระดูก เหมือนเสียงของคนที่ชนะเกมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเล่น เขาก้าวมาด้านข้าง ยืนใกล้พอที่ทั้งสองได้กลิ่นลมหายใจของเขา กลิ่นข้าวเหล็กจางๆ ผสมกับกลิ่นบุหรี่เก่าที่ติดเสื้อ อย่าโกหกเขาอีก เขาควรรู้ว่าตลอด 16 ปี เธอไม่ได้หนีเพื่อชีวิตตัวเอง แต่เพื่อชีวิตของลูกที่เธอไม่เคยบอกเขา ชายเจ้าของแผงสลากอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ร่างกายสั่น ความตกใจทำให้หน้าชา หัวใจเต้นถี่รัว เหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรที่ไล่ล่ามาแสนนาน เขาไม่รู้ว่าเขาควรทำอะไร ไม่รู้ว่าควรพูดอะไร ทุกอย่างกลายเป็นความว่างเปล่า แต่ในความว่างนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ เสียงที่สั่น เสียงที่เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่ถูกกลบเกือบหมด ลูก เขามีลูกจริงหรือ หญิงคนนั้นน้ำตาไหลหนักจนใบหน้าเปียก เธอจับแขนเขาแน่น เหมือนกลัวว่าเขาจะเดินเข้าไปหาอันตรายด้วยความสับสน ฉันขอโทษ ฉันทำเพื่อปกป้องเธอ ฉันทำเพราะตอนนั้นไม่มีทางเลือก ฉันต้องเก็บลูกไว้ให้รอด ฉันต้องเอาชีวิตออกจากคนแบบนี้ เธอมองชายร่างใหญ่ สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความกลัวในเวลาเดียวกัน ชายร่างใหญ่จ้องกลับ ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆ ถ้าเธออยากปกป้องเขา เธอควรบอกความจริงตั้งแต่แรก ไม่ใช่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างโง่เขลามาตลอด 16 ปี คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าทั้งคู่ แรง และโหดร้ายเกินไป ชายเจ้าของแผงสลากเม้มปาก เสียงขึ้นจมูก รัก โกรธ เสียใจ ทั้งหมดผสมจนแทบหลอมรวมเป็นก้อนเดียว เขามองเธอตรงๆ น้ำตาคลอ คอแห้งจนพูดแทบไม่ออก เธอมีลูกกับฉันจริงหรือ หญิงคนนั้นสั่นไปทั้งตัว เหมือนคำถามนั้นหนักเกินจะรับไหว เธอพยายามพูด แต่เพียงแค่เปิดปาก เสียงสะอื้นก็หลุดออกมาก่อน เธอพยักหน้าอย่างช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่กดทับมาตลอดหลายปี ใช่ เราเคยมีลูกด้วยกัน และเขายังมีชีวิตอยู่ ใจเขากระตุกแรง ความรู้สึกทุกอย่างถาโถมเข้ามาจนเขายืนแทบไม่ไหว ดีใจ ตกใจ รับไม่ได้ ยอมรับ กลัว ทั้งหมดเกิดพร้อมกันในวินาทีเดียว เขาหอบหายใจ พยายามดึงสติกลับมา เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ แล้วเขาอยู่ไหน ลูกของเราอยู่ที่ไหน ทำไมฉันไม่เคยรู้ ทำไมเธอไม่บอก หญิงคนนั้นกำมือแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เหมือนสู้กับคำตอบที่อยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้ แต่ก่อนที่เธอจะตอบ ชายร่างใหญ่ก็เอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่เย็นจนทำให้เลือดในร่างเขาหยุดไหลไปชั่วครู่ ลูกของเธอ อยู่กับฉัน โลกทั้งใบเหมือนแตกออกทันที สายตาของชายเจ้าของแผงสลากว่างเปล่า มือสั่นหนัก ขาแทบหมดแรง หญิงคนนั้นร้องเสียงหลง ความกลัวในดวงตาเหมือนพายุที่ไม่มีท่าทีจะสงบ อย่าแตะต้องเขา อย่าเข้าใกล้เขาอีก ฉันเตือนแกแล้ว แต่ชายร่างใหญ่กลับหัวเราะในลำคอ ชา ลึก และน่ากลัว ฉันไม่ได้แตะต้องเขา เขาเต็มใจอยู่กับฉัน เพราะเขาไม่รู้ว่าเธอมีชีวิตอยู่ และเขาไม่รู้ว่าใครคือพ่อจริงๆของเขา หัวใจเขาร่วงลงไปลึก จนเหมือนตกลงหลุมมืดที่ไม่มีทางขึ้นได้ เขาคลานเข้าใกล้หญิงคนนั้นเล็กน้อย เสียงสั่นจนเกือบไม่เป็นภาษา ลูกของเรา คิดว่าฉันตายหรือว่าเขาไม่รู้ว่าฉันคือใครเลย หญิงคนนั้นตัวสั่นหนัก น้ำตาไหลเป็นสาย มือปิดปากตัวเอง เหมือนทนความจริงนั้นไม่ไหว เขาไม่รู้ เขาไม่เคยรู้ และตอนนี้ เขาอาจกำลังตกอยู่ในอันตรายมากกว่าเราเสียอีก เงาร่างของชายร่างใหญ่ทาบลงบนทั้งสอง เขาโน้มหน้าเข้ามา กระซิบช้าๆ เหมือนงูพิษที่เลื้อยเข้าใกล้เหยื่อ และถ้าพวกเธออยากเจอเขาอีกครั้ง ก็ต้องทำตามที่ฉันต้องการทุกอย่าง ไม่อย่างนั้น เด็กคนนั้นจะไม่มีวันกลับมา ต้องการให้ผมเขียนต่อยาวๆไหมครับ แน่นอนครับ ผมจะเขียนต่อจากประโยคสุดท้ายทันที สไตล์เดิม ยาว ไม่จบเรื่อง มีบรรทัดเว้นเพื่อพากย์เสียงได้ ร่างของชายลึกลับยังคงยืนนิ่ง เงาสะท้อนจากแสงไฟส่องลงบนใบหน้าของเขา เผยให้เห็นแผลเป็นยาวลากจากโหนกแก้มลงมาถึงกราม แผลที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยมที่ฝังลึกในตัวเขา เสียงเครื่องยนต์จากถนนข้างตลาดยังดังต่อเนื่อง แต่สำหรับทั้งสามคน โลกเหมือนหยุดหมุน มีเพียงเสียงลมหายใจหนัก และสายตาที่ประสานกันอย่างเคร่งเครียด เธอพยายามถอยหลัง แผงสลากสั่นไหวจนสลากปลิวหลุดจากแผงหลายใบ ตกกระจายเต็มพื้น แต่เธอไม่สนใจ เพราะความกลัวกำลังครอบงำทุกอนูในร่าง เขาพยายามตั้งสติ มือสั่น เหงื่อซึมบนหน้าผาก ไม่รู้ว่าเงาร่างนั้นเป็นใคร แต่ความหวาดระแวงผุดขึ้นมาอย่างรุนแรง ชายร่างใหญ่เริ่มย่างเท้าเข้ามาช้าๆ ทุกก้าวเหมือนกดทับลงบนอกของเขา ทำให้เขาหายใจได้ลำบากขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นคาวเหล็กบางอย่างลอยมากับลม ทำให้เขาขนลุก เหมือนกลิ่นเลือดเก่าที่ติดอยู่กับเสื้อผ้าของชายคนนั้น หญิงคนนั้นหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงผิว ร่างสั่นระริกเหมือนเด็กที่หลงอยู่ในความมืด อย่าเข้ามาใกล้ฉัน เสียงของเธอแตกพร่า เต็มไปด้วยความกลัวจนแทบขาดอากาศหายใจ ชายคนนั้นหยุด ยิ้มมุมปากเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่นิดเดียว เป็นรอยยิ้มที่บอกให้รู้ว่าเขามีอำนาจเหนือทุกอย่าง กลับไปด้วยกัน เสียงทุ้มต่ำ ชา แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนคำสั่งมากกว่าคำขอ เธอส่ายหน้าแรง ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายสั่นไม่หยุด เขาก้าวไปยืนข้างเธอ แม้หัวใจจะเต้นรัวจนแทบหลุดออกมาจากอก แต่สัญชาตญาณบางอย่างผลักดันให้เขาปกป้องเธอ เธอไม่ไปไหนทั้งนั้น โดยเฉพาะกับคนอย่างคุณ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศแปรเปลี่ยนทันที ชายแปลกหน้าค่อยๆเลื่อนสายตามามองเขา สายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูก และความเย็นชาแบบที่มนุษย์ธรรมดาไม่ควรมี เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่ามายุ่ง เขาขยับเท้า พยายามไม่ถอยหลัง ถึงแม้ในใจจะสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ความจริงใดก็ตามที่กำลังก่อตัวขึ้นตรงหน้า มันใหญ่เกินกว่าที่เขาคาดคิด หญิงขายสลากมองชายลึกลับ แล้วหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ความกลัว และความเสียใจปะปนกัน เขาไม่ใช่คนธรรมดา และเรื่องนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งทั่วไป มันอันตรายกว่านั้นมาก ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกก้าว ลมรอบตัวเหมือนหนักขึ้น อากาศเย็นลงอย่างกระทันหัน เหมือนความมืดบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาปกคลุมตลาดทั้งแถบ เลิกหนี ถึงเวลาชดใช้แล้ว เสียงของเขาหนัก ก้อง เหมือนเสียงที่ตามหลอกหลอนเธอมานับปี หญิงคนนั้นเริ่มหอบ น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนคนที่ยืนอยู่ปลายเหว ไม่มีทางเลือกอื่น เขาขยับไปยืนบังเธอ ทั้งที่หัวใจเต็มไปด้วยความกลัวลึก แต่ไม่ยอมให้เธอถูกลากกลับไปด้วยมือของชายลึกลับคนนี้ ชายร่างใหญ่มองเขาอย่างไม่พอใจ ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนพูดอะไรบางอย่างกับเขาโดยไม่มองเธอ รู้หรือไม่ว่าเธอหนีเพราะอะไร หรือว่าไม่รู้แม้แต่ครึ่งเดียว เขาขมวดคิ้วแน่น ความสงสัยพุ่งขึ้นจนปวดหัว ทุกคำที่ชายคนนั้นพูด เหมือนเปิดประตูไปสู่ความลับมืดมนที่ไม่มีใครบอกเขามาตลอด 16 ปี หญิงคนนั้นยกมือขึ้นเหมือนจะห้าม แต่ไม่ทัน ชายร่างใหญ่มองเขาด้วยสายตาคมกริบ และพูดสิ่งที่ทำให้เขาชะงักเหมือนถูกฟ้าผ่า เธอเคยขอให้ฉันช่วย เพราะเธอรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวคุณ ความจริงที่คุณไม่ควรรู้ แต่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น หญิงคนนั้นร้องลั่น ส่ายหน้าแรง น้ำตาไหลพราก อย่าบอกเขา ได้โปรด อย่าบอกเขาตอนนี้ ชายลึกลับยืนกอดอก สายตาแข็งกร้าว เหมือนตัดสินใจแล้วว่าจะพูดต่อให้จบ เขาต้องรู้ เพราะเวลากำลังจะหมดลง ต้องการให้ผมเขียนต่อยาวๆแบบเดิมอีกไหมครับ แน่นอนครับ นี่คือตอนจบที่ปิดเรื่องอย่างสวยงามลึกซึ้ง และยังคงเสน่ห์ของความกดดัน และอารมณ์ทั้งหมดที่เรื่องพาเดินทางมา ชายลึกลับมองพวกเขาสองคนสลับกัน ลมหายใจของทั้งสามเหมือนติดอยู่ในอากาศ จนกระทั่งเขาก้าวถอยหลังช้าๆ เปลี่ยนสีหน้าเข้มเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหนักใจ ความจริงทั้งหมด มันไม่ได้มีใครผิดเพียงคนเดียว เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วลง เหมือนยอมปล่อยอดีตบางอย่างให้หลุดจากมือ หญิงคนนั้นสะอื้น เธอส่ายหน้า เหมือนไม่อยากฟังอีก ไม่อยากกลับไปแตะต้องความเจ็บปวดนั้นอีกแล้ว ชายลึกลับถอนหายใจ ยาว หนัก เหมือนปล่อยสิ่งที่กดทับใจมานานหลายปี วันที่เธอหายไป ไม่ใช่เพราะเธอหนี แต่เพราะเธอกำลังปกป้องเขา เขาชะงักทันที หันไปมองเธอด้วยความตกใจ เธอปิดหน้า น้ำตาไหลรินผ่านฝ่ามือ ร่างกายสั่นไหวเหมือนคนหมดแรงสู้ ชายลึกลับพูดต่อ ด้วยเสียงที่แผ่วลงอย่างผิดคาด มีคนตามล่าเขา เพราะหนี้สินและปัญหาที่เขาไม่เคยรู้ เธอรู้ก่อน และเลือกเดินออกไป เพื่อไม่ให้เขาถูกดึงเข้าไปในเรื่องนั้น เขาแทบยืนไม่อยู่ หัวใจเหมือนถูกบีบอย่างแรง ความรัก ความลับ และความเสียใจ ประดังเข้ามาจนหูอื้อ หญิงคนนั้นยกหน้าขึ้น ดวงตาบวมแดง แต่เต็มไปด้วยความจริงใจที่ไม่เคยเปลี่ยน ฉันไม่ได้ทิ้งเธอ ฉันไม่ได้หยุดรักเธอเลย ทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ปลอดภัย เขาก้าวเข้าไปหาเธอ ยื่นมือไปจับมือเธอเบาๆ สัมผัสที่ห่างหายไป 16 ปี กลับมาอีกครั้ง อบอุ่น สั่นไหว แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะหัวใจที่ยังเต้นเพื่อกันและกัน ชายลึกลับถอยออกจากแสงไฟ หันหลังเดินจากไปอย่างเงียบงัน ทิ้งเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดของตลาดยามค่ำคืน ก่อนจะลับหายไป เขาหยุดและพูดเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่หันกลับมา ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว ทั้งคู่ควรใช้ชีวิตที่เหลือ โดยไม่ต้องหนีอะไรอีกต่อไป หลังจากนั้น ตลาดกลับเงียบสงบราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น ลมเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นฝุ่น เสียงสลากกรอบแกรบ และความตึงเครียดทั้งหมดลอยหายไป เขาหันไปมองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และคำถามที่ไม่ต้องพูดออกมา เธอยิ้มทั้งน้ำตา ส่ายหน้าเบาๆ ก่อนพูดด้วยเสียงที่สั่นแต่หนักแน่น ฉันอยากกลับบ้าน ถ้าเธอยังให้ฉันกลับไป เขาพยักหน้า จับมือเธอแน่นขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานมาก ทั้งสองเดินออกจากตลาดด้วยกัน อย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนทิ้งอดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง แสงไฟตามถนนทอดยาวไปข้างหน้า เป็นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่พวกเขาจะเดินต่อ โดยไม่ต้องหลบหนีอีกต่อไป และในค่ำคืนนั้น หลังจากผ่านไป 16 ปี หัวใจสองดวง ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง จบบริบูรณ์ หากคุณต้องการ เวอร์ชั่นสำหรับอ่านพากย์แบบเสียงช้า เวอร์ชั่นเข้มข้นกว่าเดิม เวอร์ชั่นเศร้าหนักหรือหวานซึ้ง บอกได้เลยครับ นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดคลิป YouTube ให้คนดูตกใจ สงสัยอยากดูจนจบ เข้มข้น กระแทกอารมณ์ ดึงความสนใจตั้งแต่วินาทีแรก ยิงธนูเข้ากลางเป้าฮุก แรงดึงดูดลึกลับกระแทกอารมณ์ คุณเคยเจอคนที่หายไปจากชีวิตนานหลายสิบปีไหม และเมื่อเจออีกครั้งเขากลับยืนขายสลากอยู่ริมถนน ในสภาพที่คุณคาดไม่ถึงเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ช็อกกว่านั้นคือ ทุกอย่างที่คุณเห็น ไม่ใช่ความจริงเลยสักอย่าง คืนที่ชายคนหนึ่งพบอดีตภรรยาที่หายไปนานถึง 16 ปี กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับดำมืด ความจริงที่เขาไม่เคยรู้ และความกลัวที่ตามหลอกหลอนเธอมาตลอดชีวิต สิ่งที่ทำให้เธอหายไป ไม่ใช่การจากลา แต่เป็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องร้องไห้จนหมดแรง เมื่อรู้ว่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวข้องกับตัวเขาเอง นี่ไม่ใช่แค่การพบกันอีกครั้ง แต่มันคือคืนที่ความลับจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง จะน่ากลัวยิ่งกว่าการหายไปของเธอเสียอีก ถ้าต้องการ ฮุกแบบสั้น 50 วินาที ฮุกแบบดราม่าหนัก ฮุกแบบลึกลับแนวสืบสวน บอกได้เลยครับผมทำให้ได้ทุกสไตล์